ลดน้ำหนักอย่างไรให้เหมาะกับชาวกรุ๊ปเลือด B กรุ๊ป B อ้วนง่าย คนที่มีเลือดกรุ๊ป B ส่วนใหญ่มีปัญหากับไวรัสและภูมิคุ้มกันบกพร่อง ระบบประสาทไม่ค่อยดี ชอบปวดตามข้อ ซึ่งไม่ใช่อาการของเกาต์หรือรูมาตอยด์มีโอกาสเกิดโรคแผลในสมอง หรือโรคแพ้ภูมิตัวเอง เรื่องข้อมูลนี้ ชั่งใจอยู่นานว่าจะพูดดีไหม แต่ด้วยเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็ถูกเผยแพร่นะคะ จากหน่วยงานธนาคารเลือดโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ซึ่งโดยรวมมีประโยชน์ค่ะ แต่อยากจะบอกอย่างนี้นะคะ ว่าอาหารทุกชนิดมีประโยชน์ ถ้าอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่อยากจะให้ฟังแล้วรู้สึกว่าจิตตกนะคะ จะงดจะตัดทุกอย่างหรือว่าวิตกกังวลไปหมด เอาเป็นว่าเดินสายกลางแล้วกันนะคะ อันที่ดีแล้วนะคะ กับเราเนี่ยทานให้มาก อันไหนที่ไม่ดี ทานแล้วเกิดอาการไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว ก็ลดหรืองดกันไปก่อนนะคะ ฟังอย่างใช้สติแล้วก็วิเคราะห์เพื่อวางแผนการดำเนินชีวิตนะคะ จะได้ไม่ทุกข์ค่ะ กรุ๊ป B อ้วนง่าย คนที่มีเลือดกรุ๊ปนี้ส่วนใหญ่มีปัญหากับไวรัส และภูมิคุ้มกันบกพร่อง และระบบประสาทไม่ค่อยดีค่ะ ชอบปวดตามข้อ ซึ่งไม่ใช่อาการของเกาต์หรือรูมาตอยด์มีโอกาสเกิดแผลในสมองหรือโรคแพ้ภูมิตัวเองค่ะ อาหารที่เหมาะกับกรุ๊ปเลือด B เนื้อกระต่าย กวาง แกะ ไก่งวง ควรกินปลาน้ำลึก เช่นปลาหิมะและปลาเนื้อขาว อย่างปลาจระเม็ด ปลาตาเดียว หลีกเลี่ยงนะคะ เนื้อหมู ไก่ หอยเชลล์ กุ้ง ปู หอยแครง เพราะจะรบกวนระบบในร่างกาย สามารถกินนม เนย ไข่ ในปริมาณที่เหมาะสมได้ ข้าวโอ๊ต และข้าวกล้อง ดีต่อคนกรุ๊ปเลือดนี้ ขณะที่แป้งสาลี ถั่วลิสง และโฮลวีต ไม่ดีต่อระบบเผาผลาญของร่างกาย ทำให้อ้วนและไม่ดีต่อเลือด อาจเป็นสาเหตุของโรคเส้นโลหิตแตก ควรลองแป้งสเปล ซึ่งเป็นแป้งที่มีคุณค่าทางสารอาหาร และมีไฟเบอร์สูง ผักใบเขียวทุกชนิดกินดีหมด เพราะมีแมกนีเซียมช่วยป้องกันอาการผื่นคัน แต่ถ้าอยู่ระหว่างไดเอทควรหลีกเลี่ยงมะเขือเทศและข้าวโพด เพราะมีผลต่อการสร้างอินซูลินและระบบเผาผลาญ กินผลไม้ได้แทบจะทุกชนิดเลยนะคะ ยกเว้นลูกพลับ ทับทิม และลูกแพร ชาสมุนไพรที่ให้ประโยชน์คือ ขิง เปปเปอร์มินต์ โสม ชาเขียว ตัวอย่างสถานการณ์นะคะ การทานของชาวกรุ๊ป B นะคะ อันนี้เป็นแบบว่าตั้งเป็นธงไว้นะคะ ยาย่าเธอโชคดีกว่าใคร เพราะว่ากรุ๊ปเลือด B นะคะ มีความสมบูรณ์ คือไม่ข้นหรือเหนียวเกินไป จึงเลือกรับประทานอาหารได้หลากหลายครอบคลุมทุกชนิดทุกหมู่เลยค่ะ รวมทั้งสามารถดื่มนมได้ ไม่มีปัญหา และไม่มีแนวโน้มจะเป็นโรคมะเร็ง หรือโรคหัวใจเหมือนกรุ๊ป A อย่างไรก็ดี เธอจำเป็นต้องเลิกกินข้าวโพดของโปรด เพราะเป็นตัวการทำให้เธอน้ำหนักขึ้นง่ายกว่าอาหารอื่นค่ะ อาหารที่เหมาะกับยาย่านะคะ เนื้อสัตว์นะคะ เนื้อแพะ แกะ กระต่าย แม้จะหายากสักหน่อย แต่ก็ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้มาก ควรหลีกเลี่ยงไก่และไข่ เพราะมีแลคติกไปเกาะกับเซลล์เลือด ปลาทะเลน้ำลึกที่ดีต่อเธอคือปลาแซลมอนและปลาหิมะค่ะ ผัก รับประทานผักใบเขียวมากๆ จะช่วยไม่ให้เธอเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ หลีกเลี่ยงนะคะ มะเขือเทศ ซอส มะเขือเทศ และมีแลคติก ซึ่งไปก่อกวนระบบย่อย ขัดขวางระบบเผาผลาญแคลอรี่ และระบบน้ำตาลในเลือด ผลไม้นะคะ สับปะรดมีเอนไซม์ช่วยให้ย่อยอาหารได้ง่ายขึ้น แต่ไม่ควรรับประทานมะพร้าว มะเฟือง และทับทิม เครื่องดื่มค่ะ ชาสมุนไพรที่ดีคือชาเขียว ขิง เปปเปอร์มินต์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งโสม จะช่วยบำรุงระบบประสาท เคล็ดลับการไดเอท กุญแจสำคัญสำหรับเธอก็คือมันฝรั่ง ข้าวโอ๊ต และสับปะรด เพราะมีไฟเบอร์สูง และช่วยระบบหมุนเวียนของน้ำตาลในเลือด แต่เธอไม่ควรรับประทานข้าวสาลี ข้าวโพด ถั่ว และงา เพราะเป็นต้นเหตุให้ระบบเผาผลาญแคลอรี่ทำงานช้า และน้ำหนักขึ้นได้ง่าย การออกกำลังกาย ควรออกกำลังกายแบบที่ไม่หักโหม แต่ก็ไม่เบาจนเกินไป เช่น เทนนิส ศิลปะป้องกันตัว และปีนเขา โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ พี่เล็กลงคลิปวันละ2คลิปนะคะ ทุกวันค่ะ ก็คือตอน 9:30 นตอนเช้านะคะ แล้วก็ตอนบ่าย 3:15 นนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ยังไงก็ช่วยแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กทำคลิปต่อไปก็คือการกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เล็กด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ตอนเช้าค่ะ ตอน 9:30 นนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่ comment ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย อยากจะบอกเพื่อนว่า การทำ YouTube ทุกวันนะคะ ก็จะเป็นการที่ฝึกนิสัยตัวเองเหมือนกันนะคะทำให้เป็นรูทีนเลยหมายความว่าทำประจำประจำเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการฝึกนิสัยตัวเองอย่าว่าแต่เป็นการสอนคนอื่นเลยนะ เหมือนกับเป็นการสอนตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ